ซึ่งวันนี้อิตาเลียนโซดาที่มาแชร์เนี่ยค่ะจะเป็นโซดาที่เราจะมาบอกต้นทุนแต่ละแก้วกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เป็นเมนูอิตาเลียนโซดานะคะซึ่งวันนี้อิตาเลียนโซดาที่มาแชร์เนี่ยค่ะจะเป็นโซดาที่เราจะมาบอกต้นทุนแต่ละแก้วกันด้วยนะคะสำหรับอิตาเลียนโซดาวันนี้ที่พี่เน่จะทำนะคะเราจะใช้เป็นไซรัปของ senorita ค่ะก็ในคลิปวันนี้เป็น senorita ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยเป็นยี่ห้ออื่นนะคะสำหรับไซรัป senorita ค่ะก็พี่เน่ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรของอิตาเลียนโซดาแต่ละเมนูนะคะเราก็จะมีแค่ไซรัปมีน้ำมะนาวนะคะแล้วก็มีโซดาเท่านี้เองค่ะสำหรับน้ำมะนาวเนี่ยค่ะก็คือพี่เน่จะใช้น้ำมะนาวจากผงมะนาวคนอนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต้นทุนของผงมะนาวคนอที่พี่เน่ทำมาเป็นน้ำมะนาวก่อนนะคะว่า ส่วนผสมเนี่ยค่ะพอเราทำมาเป็นน้ำมะนาวแล้วเนี่ยต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับผงมะนาวคนอนะคะเราก็จะใช้กันอยู่ที่ประมาณ1ช้อนตวงนะคะไม่ต้องพูนนะคะแบบนี้ค่ะอ่ะดูก็จะอยู่ที่ประมาณ15กรัมนะคะอันนี้ก็14กว่า15แถวๆนี้ค่ะซึ่งพี่เน่ใช้1ช้อนนะคะแล้วก็จะใส่น้ำลงมาผสมนะคะที่3ออนค่ะน้ำร้อน3ออนนะคะแล้วก็ผงมะนาว1ช้อนค่ะใส่ลงไปอันนี้ค่ะคือเป็นสูตรน้ำมะนาวที่เวลาที่พี่เน่ทำเอาไว้ใช้ในเมนูโซดาหรือว่าเมนูที่แบบชามะนาวอะไรเงี้ยเนี่ยเราจะทำน้ำมะนาวแบบนี้ไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะทีนี้ถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ยเราก็จะได้น้ำมะนาวมาจริงๆก็คือเกือบ4ออนนะคะก็ประมาณ3ออนนั่นแหละก็ถ้าหากว่าเราคิดแบบนี้เนี่ยค่ะนั่นหมายความว่าน้ำมะนาว1ช้อน15กรัมอะค่ะจากผงมะนาวคนอ400กรัมเนี่ยซองหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ79บาทนะคะพอเวลาที่เราแบ่งมา15กรัมเนี่ยค่ะแสดงว่าตอน1สูตรเนี่ยจะอยู่ที่3บาทนะคะเราจะได้มาประมาณ3ออนเห็นไหมคะนี่แสดงว่า1ออนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ1บาทเท่านั้นเองนะคะพอเวลาที่เราใช้เป็นน้ำมะนาวจากผงมะนาวคนอนะคะ โอเคค่ะเนี่ยพี่เน่จะทำไว้แล้วก็พอเวลาที่เย็นแล้วเราก็จะใส่ขวดเอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้สะดวกเวลาที่เราแบบกดแบบนี้เนาะอ่ะมาแชร์น้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วนะทีนี้สูตรอิตาเลียนโซดานะคะแต่ละเมนูเนี่ยค่ะพี่เน่ก็จะใส่เป็นไซรัป senorita นะคะลงมาที่1ออนค่ะสมมติว่าวันนี้เราจะทำเป็นเมนูสตรอเบอรี่โซดานะคะเราก็จะใส่ไซรัปค่ะลงมาที่1ออน30 ml นะคะ1 2 3 4 4 ปั๊มค่ะคือ1ออนถ้าหากว่าเราคิดราคาของ senorita เนี่ยค่ะขวดหนึ่งประมาณ199 บาทราคาตอนนี้นะคะแสดงว่าเวลาที่เรากดกันลงมาที่30 ml หรือว่า1ออนเนี่ยค่ะต้นทุนให้ตีกลมๆก็คือจะอยู่ที่8บาทนะคะแล้วเราก็จะมาใส่น้ำมะนาวค่ะ1ปั๊มหรือประมาณ 7.5 ml นะคะ ก็พี่เนตตีให้เป็น 1 บาทไปเลยละกันนี่นะคะ 7.5 ml ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราปั๊มก็จะประมาณ 7.5 ml เนาะ1ปั๊มเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะใส่ลงมาแค่นี้ค่ะอันนี้ก็คือเท่ากับว่า8บาทกับ1บาท9บาทแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาใส่โซดาค่ะโซดา1ขวดนะคะโดยปกติแล้ว1ขวดเนี่ยเราจะใช้ได้2แก้วค่ะ1ขวดเนี่ย8บาทนะคะถ้าหากว่า2แก้วแสดงว่าต่อ1แก้วเนี่ย4บาทค่ะเดี๋ยวพี่เนจะเทแบ่งนะคะนี่เราเทแบ่งหน่อยนึงก่อนนะแล้วเราก็คนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่ลงไปให้เต็มแก้วค่ะ เห็นไหมคะเราจะใช้ไปประมาณครึ่งขวดนะคะเดี๋ยวทำอีกแก้วหนึ่งก็ได้ค่ะจะได้หมดขวดเนาะอันนี้เดี๋ยวเราทำเป็นมะม่วงแล้วกันนะคะเพราะว่าใกล้จะฤดูร้อนแล้วนะคะเหมือนกันค่ะ1ออน 4ปั๊มนะคะ มะนาวนะคะอันนี้ขออนุญาตใช้แก้วเดิมเนาะ นะคะประมาณ 7.5 ml ค่ะใส่ไป แล้วก็ใส่โซดาลงไปหน่อยนึงนะคะไปคนเพื่อที่ว่าเวลาที่ลูกค้าดูดขึ้นไปค่ะจะได้ไม่เจอเป็นไซรัปที่หวานเกินไปตรงก้นแก้วนะคะน้ำแข็งนี่ค่ะน้ำแข็ง1แก้วนะคะแล้วก็โซดาหมดขวดเนี่ยเห็นไหมคะทำให้ดูค่ะว่า1ขวดเราจะได้2แก้วนะคะนี่โอเคก็เพราะฉะนั้นนะคะพอเป็นอิตาเลียนโซดาที่เราใช้ไซรัปของ senorita เนี่ยค่ะต้นทุนต่อ1แก้วของเรานะคะก็จะอยู่ที่ค่าไซรัป8บาทค่ามะนาว1บาทนะคะแล้วก็โซดา4บาทค่ะน้ำแข็งกับแก้วพี่เนตคิดให้เป็น5บาทนะคะรวมกันแล้วนะคะก็จะอยู่ที่18บาทค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนของอิตาเลียนโซดาสูตร16 ออนนะคะก็ถ้ายังไงไปลองทำกันดูค่ะแล้วก็ราคาต้นทุนบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานค่าเช่านะคะอันนี้ไปบวกกันของแต่ละร้านกันเอาเองนะคะพี่เน่มาแชร์เฉพาะค่าวัตถุดิบนะคะค่ะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ได้นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะอยากจะให้มาแชร์เมนูอะไรเคล็ดลับอะไรบอกมานะคะเดี๋ยวจะหาเมนูดีๆแล้วก็ความรู้ดีๆมาให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับอิตาเลียนโซดาค่ะที่เราใช้ไซรัป senorita นะคะมาพร้อมบอกต้นทุนให้เรียบร้อยค่ะมันน่าขายมากๆเลยนะคะไปลองทำขายกันดูค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอให้ขายดีทุกร้านค่ะขอบคุณค่ะ